ช่องแคบมาเจลลัน ทางเดินเรือสุดลับเปิดทางสเปนบุกเบิกดินแดนเอเชีย ช่องแคบมาเจลลันคือช่องทางเดินเรือที่เชื่อมระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกกับมหาสมุทรแปซิฟิกณเกือบใต้สุดของทวีปอเมริกาใต้ผู้ค้นพบคือเฟอร์ดินานด์มาเจลลันนักสำรวจชาวโปรตุเกสผู้เดินเรือภายใต้การสนับสนุนของกษัตริย์แห่งสเปน แน่นอนว่าชื่อของช่องแคบมาเจลลันตั้งตามชื่อเฟอร์ดินานด์มาเจลลันเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาในฐานะผู้บัญชาการกองเรือบุกเบิกเส้นทางนี้เมื่อคริสตศตวรรษที่ สิบหก เป้าหมายคือเพื่อหาเส้นทางเดินเรือเส้นทางใหม่ไปยังหมู่เกาะเครื่องเทศ หรือหมู่เกาะโมลุกกะในเอเชีย ปัจจุบันคือส่วนหนึ่งของประเทศอินโดนีเซีย ก่อนมาเจลลันจะค้นพบช่องแคบนี้นักเดินเรือชาวยุโรปไม่มีใครสนใจเส้นทางนี้มาก่อน พวกเขาใช้การแล่นเรือเลาะตามชายฝั่งทวีปแอฟริกา ผ่านแหลมกู๊ดโฮปก่อนมุ่งตะวันออกสู่มหาสมุทรอินเดียเพื่อมายังหมู่เกาะเครื่องเทศ และทำกำไรมหาศาลจากการนำเครื่องเทศเหล่านั้นกลับไปขายในยุโรปด้วยเส้นทางเดิม แม้ความเชื่อเรื่องโลกกลมจะแพร่หลายในสมัยนั้นอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยมีใครพิสูจน์ได้ว่า การมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตกก็สามารถไปถึงหมู่เกาะเครื่องเทศได้เช่นกัน นั่นเพราะมีทวีปอเมริกาขวางอยู่ และเป็นมาเจลลันกับลูกเรือของเขาที่พบช่องทางนี้ เป็นผลให้ตัวเขาเองถูกยกย่องว่าเป็นบุคคลแรกที่แล่นเรือข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมายังจากชายฝั่งทวีปอเมริกามายังทวีปเอเชีย และได้รับเกียรติว่าเป็นคนแรกที่แล่นเรือรอบโลก ช่องแคบมาเจลลันมีความยาวประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร จุดที่กว้างสุดของช่องแคบมีความกว้าง สามสิบห้า กิโลเมตร ส่วนที่แคบที่สุดทางตะวันตกมีความกว้างเพียง สาม กิโลเมตร โดยสองฝั่งฟากของช่องแคบทิศเหนือคือผืนแผ่นดินใหญ่ทวีปอเมริกาใต้ ส่วนทิศใต้คือเกาะเกาะเตียไรราเดลฟูเอโก เฟอร์ดินานด์มาเจลลันและคณะพบช่องแคบแห่งนี้เมื่อเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ และใช้เวลาสำรวจเส้นทางนี้อยู่กว่า สามสิบแปด วันจึงพ้นจากช่องแคบมาพบผืนทะเลกว้างใหญ่ที่สงบเงียบอย่างน่าประหลาดใจเมื่อเทียบกับมหาสมุทรแอตแลนติกที่พวกเขาฝ่ามา เป็นที่มาของชื่อ มาเรปาซิฟิโก หรือมหาสมุทรแปซิฟิกแปลว่าทะเลสงบนั่นเอง จักรวรรดิสเปนจะพยายามปกปิดเส้นทางเดินเรือนี้เพื่อไม่ให้ชาติยุโรปชาติอื่นๆ โดยเฉพาะดัตช์และอังกฤษสามารถแสวงหาผลประโยชน์จากเส้นทางนี้ได้เจ็ดปีหลังการค้นพบนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งชิลี อาณานิคมสเปน จึงประกาศให้ช่องแคบมาเจลลันเป็นเขตแดนทางใต้ของตน นับแต่นั้นช่องแคบจึงกลายเป็นเส้นทางเดินเรือเส้นทางเดียวที่เชื่อมระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิก ทำให้สเปนได้บุกเบิกดินแดนในเอเชีย โดยเฉพาะการครอบครองหมู่เกาะฟิลิปปินส์ในเวลาต่อมา ทั้งนี้ช่องแคบมาเจลลันถือเป็นทางเดินเรือที่โหดหินและท้าทายนักเดินเรือที่สุดเส้นทางหนึ่งของโลก เพราะมีความแคบกระแสน้ำแอร์และลมที่คาดเดายากด้วยความที่อยู่ในโซนภูมิอากาศหนาวเย็น สองฝั่งของช่องแคบจึงเป็นโปรกธารน้ำแข็ง รวมถึงภูเขาน้ำแข็งที่คอยกีดขวางเรืออยู่บ่อยๆ แม้เส้นทางไม่ได้สะดวกสบายนักแต่ถือว่าช่องแคบมาเจลลันช่วยร่นระยะทางและปลอดภัยกว่าช่องแคบเดรกที่อยู่ทางใต้ลงไป ค้นพบภายหลัง เพราะบริเวณนั้นเต็มไปด้วยหมอกหนา รวมถึงมีสภาพที่อากาศเลวร้ายและคาดการณ์ได้ยากยิ่งกว่าเสียอีก อย่างไรก็ตามความพลุกพล่านของเรือที่สัญจรผ่านช่องแคบได้ลดน้อยลงอย่างมากหลังการเปิดใช้คลองปานามาในอเมริกากลางเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ซึ่งทั้งประหยัดเวลาและปลอดภัยกว่า